ตรงนี้ก็จะเป็นทางทำไมมีหินอย่างนี้ด้วยวะ แล้วตรงไปไปไหนอ่ะ ตรงไปไปไหนอ่ะ ตรงไปไปไหนอ่ะ เฮ้ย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  ไปครับเดี๋ยวเรา เดินทางลงกันนะครับมีบิ๊กไบค์2คันนะครับ เราเดินลงตามลงกันไปเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เสียบไมค์อยู่ ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ron Mai Loong อีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะตัดมาเป็นคลิป ที่ลงมาจาก จุดกางเต็นท์ผานางดำเลยนะครับจุดชมวิวที่เมื่อกี้ขึ้นไปเที่ยวนะครับเดี๋ยว ผมจะตัดมาเป็นคลิปหนึ่งนะครับเป็นทางลงนะครับเผื่อเพื่อนๆได้ดูว่าทางลงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตก ผากะอางนะครับแต่ตรงเนี้ยทางลงนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ดูว่าเฮ้ยทางเป็นยังไงว่า ถ้าฝนตกผมว่าแย่ แต่วันนี้ฝนไม่ตกไง โอ้ยโอ้ย โชคดังเหรอวะ โอ้โห ก็ต้องใช้ skill อยู่นะ เบรกหลังนะครับเหมือนเดิมนะครับลงเขา ลงเนิน ก็ชันอยู่นะช่วงเมื่อกี้ โอ้ตรงนี้แย่เลย เป็นทางลุยหมดเลยนะครับ เออ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางทำไมมีหินอย่างนี้ด้วยวะ แล้วตรงไปไปไหนอ่ะ ตรงไปไปไหนอ่ะ ตรงไปไปไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เขาไม่ไปกันอ่ะ อันนี้เป็นทางปูแล้วนะครับ ใช้ความเร็วได้แต่ก็อย่าเกิน40นะ เพราะถนนมันเป็นตะไคร่อยู่เลย อ๋อ ตรงนี้ต้องระวังกระแทกใช่ไหม อันนี้นะครับเป็นประตูทางขึ้นนะครับเขาจะเปิดปิดเป็นเวลานะครับ เรายังไม่ถึงข้างล่างนะ เป็นวัดป่าเนาะ อยู่อ๋อเมื่อกี้คือทางไปวัด นี่ครับ สะพานมันจะโดนตัด กลับแล้วครับ อ๋อทางไปวัดเนาะ ลงเลยครับยาวๆเลยครับเนี่ยถึงพื้นแล้ว ไม่กี่เมตรเองฮะทางมันก็ ไม่ได้ยากอะไรมากมายเท่าไหร่จะเห็นว่าจะมีประตูเหล็กนะครับกั้นอยู่ทางขึ้น ยังไงขึ้นมาแล้วอย่าลืมนะครับตรงนี้เลี้ยว มาเลย อ๋อตรงนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกัน อะไรถึงแล้วเหรอ?